ประกาศคณะรักษาความสงบเรียบร้อย OV 69 ฉบับแรกและฉบับสุดท้าย ลงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2560 เรื่องการอำลาตำแหน่งประธานรุ่น และแต่งตั้งประธานรุ่นคนใหม่ เนื่องด้วยข้าพเจ้านายมยุรชาติได้ทำหน้าที่ประธานรุ่นอย่างดีเลิศประเสริฐศรีมาเป็นเวลากว่า 25 ปี ทุ่มเทอย่างสุดกำลังความสามารถที่มีจนไม่มีเวลากินไม่มีเวลานอน ณ บัดนี้ เราได้ทำการ ปิดโหวต เรียบร้อยแล้ว ผลการโหวตจากเพื่อนๆสรุปได้ว่าประธานรุ่นคนใหม่ที่จะเข้ามารับตำแหน่งในวาระต่อไปนี้คือ นายพงพล เป็งเรือน ข้าพเจ้าขอมอบหน้าที่อันทรงเกียรตินี้ให้ประธานรุ่นคนใหม่ เพื่อปฏิรูปรุ่น 69 ของเราให้ดีเหมือนเช่นที่ผ่านมา สุดท้ายนี้ขออำนวยจีราพรประมวลสมชัยเสมอวันดีมะลิจำลอง ให้ประธานรุ่นคนใหม่ จงเจริญชัด
ใช่
ชัด
ใช่
ชัด
ใช่
ชัดชัดชัด
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณครับ